พี่น้องมีกระแสดราม่าออกมาแล้วสำหรับนางเอกแพรวธิดานะคะ ที่เป็นคนที่ยืนอยู่เหนือดราม่าทุกดราม่าแต่ว่าเรื่องนี้ทางผู้จัดการบ่ยอมอีหลีค่ะ หลังจากที่มี account account หนึ่งนะคะคอยติดตามพี่แพรวธิดามาตลอดระยะเวลา สิบ เดือน และก็คอยว่าคอยแซะล่าสุดนี่ก็บอกว่าแพรวธิดาก็คือแบบเสียงก็บ่ดีก่อแตกระแสค่ะพี่น้องโอ้โห
อืม
เอิ้นได้ว่าเป็นประเด็นที่ทางผู้จัดการต้องออกมาโพสต์ และทางผู้จัดการของแพทธิดานะคะทั้ง สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะก็ได้มีการออกมาโพสต์คือกันค่ะพี่น้องเป็นการโพสต์
ค่ะ เป็นโพสต์
ถึงแบบ เอ่อศิลปินเรื่องของศิลปิน เพราะว่า
อืม
ผู้จัดการดีนะคะทำให้แพทธิดาคืออยู่บนอยู่เหนือดราม่าแล้วก็คอยรู้ว่าคำว่าศิลปินต้องยืนอยู่จุดไหนอ่าพี่น้อง
อืม ต้องทำยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าเป็นโพสต์ร่ายยาวของผู้จัดการแพรวธิดาออกมาโพสต์เลยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องราวที่ว่านี่แหละศิลปินก้าวไปข้างหน้าเสมอ
ค่ะ
บทความนี้นะคะเพิ่นบอกว่าบทความนี้ค่ะจะมองเห็นมุมมองของนักวิเคราะห์การตลาดนะคะ ไม่ใช่นามของผู้จัดการแพรวธิดาเพิ่นว่าอ่าและบอกว่าการที่ศิลปินหรือองค์กรใดก็ตามไม่เคยไม่ค่อยนำเสนอผลงาน
อืม
หรือชิ้นงานในอดีตมีผลมีเหตุผลดังนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าก็คือหนึ่งก็คือมันทำให้ดูเหมือนว่าศิลปินไร้ศักยภาพในการพัฒนาตนเอง จึงคนจึงสนใจแต่ผลงานเก่าผลงานใหม่ไม่ได้เรื่องไร้คุณภาพ คนถึงยังเสพติดแต่ผลงานเก่าๆวนเวียนไปวนเวียนมาเออไม่มองเห็นผลงานใหม่ๆที่ตั้งใจสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วก็ศิลปินถูกด้อยค่าไปว่าไม่มีการพัฒนาตนเองเลย ผลงานใหม่ๆจึงไม่จับใจคนดู ถ้าศิลปินผ่านไปกี่ปี คนยังวนมาเสมอ คนยังวนมาอ่าดูงานเก่าๆเสมอ
ค่ะ
ถ้าผู้จัดการเป็นศิลปินก็รู้สึกแย่นะ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณภาพเลยเออแล้วก็ศิลปินทุกคนล้วนพัฒนาตัวเองนะให้ใหม่ตลอดอ่าให้อ่าเป็นของอาชีพที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การแสดงผลงานใหม่ๆทุกวันให้เต็มที่กับงานเสมอ การแสดงใหม่ชุดใหม่เพลงใหม่ออกสู่สายตาทุกคนในทุกวัน ศิลปินย่อมให้ผู้คนนั้นได้ชื่นชมผลงานเหล่านั้น แล้วก็มูลค่าของศิลปิน จะถูกตีออกจากองค์ประกอบหลายอย่างเพิ่นว่าที่ผู้ที่ผู้จัดจ้างพิจารณาก็คือภาพลักษณ์ความอ่ายังไงล่ะองค์กรอ่าของศิลปิน หน้าตารูปร่าง นิสัยบุคลิกอ่าแล้วก็คุณภาพงาน แล้วก็บอกว่าแฟนคลับบ้านไหนเป็นสายนักรบเกรียนคีย์บอร์ด นักเลงมือถือ พิมพ์ด่าคนนั้นคนนี้ผู้จ้างหรือแบรนด์สินค้า จะมองว่าผู้ติดตามนั้นที่มีจะทำให้อ่าสินค้าเสียหาย ถ้าจ้างพรีเซนเตอร์คงไม่ได้ภาพที่ดีต่อสินค้า แล้วก็อ่านึกถึงใจเรานะคะ ถ้าเราเป็น เอฟ ซี คอมเมนต์ด่า เราไม่สนับสนุนก็คือศิลปินคนนั้นอืมก็คือมันกับว่าศิลปินไปคอมเมนต์ด่า แล้วคนมาคนอื่นมาเห็นน่ะก็สิแบบว่าเออฉันไม่จ้างฉันไม่สนับสนุน
ค่ะ
เอฟ ซี อ่าศิลปินคนนี้แล้ว แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้อ่านนะคะ คิดตามนะคะ ตั้งใจอ่านอย่างมีเหตุผล รักได้ปกป้องได้ ทำให้ถูกวิธีคิดวิเคราะห์ มองตามเหตุและผลที่เป็นจริง อย่าให้คำว่ารักเป็นตัวทำลายเสียเอง ขอบคุณทุกกำลังใจให้กับศิลปินนะคะ มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เต็มที่ ทำตัวให้พร้อมกับสำหรับโอกาสที่เข้ามา ทำให้เต็มที่สุดในสายตาของตนเองไม่แพ้แข่งกับใคร แข่งกับตัวเองสู้ๆในทุกวัน โอ้โห
ค่ะก็เป็นบทความเกี่ยวกับว่า
อันนี้คือเป็น อืม
ศิลปินมันมีผลนะคะกับผู้ติดตามหรือว่า เอฟ ซี ที่เป็นแบบเป็นติ่งเป็นหยังก็ตามแต่ที่มาคอมเมนต์บ่ดีเออพี่น้องแล้วก็จังล่าสุดเนี่ยที่ว่ามีคนมาคอมเมนต์บ่ดีกับทางพี่แพรวธิดาเองนะคะทางผู้จัดการก็ได้ออกมาเว้าและก็ได้ออกมาเออถือว่าเป็นการขอบคุณที่ติดตามพี่แพรวธิดามาตลอดระยะเวลาสิบเดือนค่ะในอ่าแอปต่อๆนะคะเป็น
แมน
account account นึงนะคะที่ได้มีการมานำคอมเมนต์อยู่ตลอดเรื่อยๆที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอของพี่แพรวธิดาลงค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นทางนั่นแหละ
อ่า
แอปดำเนาะ มาคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคลิปใครก็ตาม ออกมาคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์ม ทุกเรื่องราวที่มีใครก็ตามที่เป็น F R S C นั่นแหละ ลงข่าวลงเรื่องผีแพรวธิดาคือตามมาคอมเมนต์หมด แล้วล่าสุดนี่ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่า ดีแต่เกาะกระแสละอีแพรว ล่ำเสียงหล่องอ่า ล่ำเสียงหล่องบ่เป็นตาสิแตกเพิ่นว่าพี่น้องคะ แล้วทางผู้จัดการบอกว่าขอบคุณค่ะที่วิ่งตามกระแสมาแสงมันเยอะที่มาเกาะก็เยอะและคุณกำลังเกาะตามแพรวธิดานี่ไงทุกโพสต์เลยอ่า
ค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะจากการที่มีการออกมาโพสต์รูปภาพแปะคอมเมนต์นะคะทางผู้จัดการพี่แพรวธิดาก็ได้บอกว่าขอบคุณ user ปาร์คสองหกห้านะคะที่ติดตามคลิปและคอมเมนต์อ่าทุกคลิปของพี่แพรวธิดามาตลอดจนถึงระยะเวลาสิบเดือนคอมเมนต์ทุกคลิปของแพรวธิดาไม่ว่าจะเป็นใครลงติดตามยิ่งกว่าแฟนคลับแฟนตัวยงติดตามมากกว่า อ่าผู้จัดการแพรวธิดาด้วยซ้ำขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่สร้างเกิดอ่าการเปิดการมองเห็นของคลิปให้คนอื่นๆมาแสดงความคิดเห็นเพื่อปกป้องแพรวธิดา การด่าของ user นี้นะคะไม่ได้ทำให้แพรวธิดาดูแย่ลงแต่เราได้เห็นคนที่แสดงความรักต่อแพรวธิดามากขึ้นจากคอมเมนต์ที่ออกมาปกป้องบางคนไม่เคยคอมเมนต์รักนางเอกอยู่ในมุมเงียบๆก็ออกมาแสดงความรักปกป้องแพรวธิดาผู้จัดการเห็นมุมมองนี้มากกว่าคำด่าของคนนี้ค่ะ ในทุกเรื่องราวใดๆที่เกิดขึ้นต่อให้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจแต่สิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอถ้าเรามีปัญญาที่จะมองให้เป็นเราจะเป็นทัศนคติที่ดีและทำให้มีคุณค่าค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะผู้จัดการแพรวธิดาอ่าอันนี้ก็เป็นคำที่ผู้จัดการที่แพรวธิดาได้ออกมาพูดถึง อ่า user นี้นะคะหลังจากที่ได้มีการออกมาโพสต์รายงานถึง account user นี้นะคะกับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเยอะแยะนะคะบอกว่าน่าเบื่อมากนะคะก็คือคนที่คอยตามแซะทุกคลิปเลยสำหรับคนนี้
ค่ะ
น้องแพรวธิดาเป็นคนที่น่ารักให้กำลังใจส่วนมากเป็น อ่าคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจพี่แพรวธิดานะคะเพราะว่าพี่แพรวธิดา
อืม
ก็ไม่เคยไป ทำร้ายใคร
อืม
โอ้
แล้วรู้สึกว่าไม่เคยไปคอมเมนต์ตอบกลับ ส่วนมากจะเป็นทางแฟนคลับ
ค่ะ
ทางผู้จัดการ ทางคนที่อยู่แบบเกี่ยวของนำเพิ่นน่ะค่ะ ส่วนน้อยจะเห็นที่แพรวธิดาเนาะจะมาคอมเมนต์แบบโต้กลับจั่งซั้นจั่งซี้คือแบบน้อยมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่แพรวธิดาเป็นนางเอกที่อยู่เหนือดราม่ามาตลอด
ค่ะ
ไม่เคยที่จะทำให้ดราม่ามาเหยียบตัวเองลงเลย เออ ขอฟังอีกบทความนะคะ ของผู้จัดการที่ได้บอกถึงพี่แพรวธิดาคือกันนะคะ บอกว่า
อืม
เออ ก็คือพี่แพรวธิดาน่ะโดนสอนมาดีโดยพี่นก สอนน้องแพรวได้ดีมากๆ อยากเล่าให้ทุกคนชื่นชม ไปกับผู้จัดการก็คือแพรวธิดาร้องไห้หนักมากจากกระแสโจมตีในโซเชียลจนแทบจะถอดใจจากการเป็นนางเอกหมอลำ จนแทบไม่อยากเอ่อกลับไปทำนา เออ อยากไปตึกปลากับแม่จังซี้ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
ช่วงดราม่าที่ว่าแบบเออเอาทอมมาทำเป็นนางเอก
อืม แม่น ๆ
ประโยคนี้แหละทำให้แพรวธิดาเลิกสนใจและเลิกสนใจคนที่มาโจมตีจากคนประสาทในโซเชียล เพราะว่าบอสนกบอกว่าให้หนูจำไว้กระแสจริงอยู่หน้าเวที ให้หนูดูคนที่มาชื่นชม เดินทางมาหาหนูที่หน้าเวที ซึ่งทำให้พี่แพรวธิดาในตอนนี้ลอยตัวอยู่ทุกเหนือดราม่า ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่จากโซเชียลพร้อมคำสอนที่แนะนำจากบอสนก แล้วก็
อืม
รวมไปถึงสอนไปถึงน้องอาอายสกุณาพรอีกด้วย และในวันนี้น้องอายก็โดนเหมือนพี่แพรวในช่วงดราม่าที่ผ่านมาก็เป็นการสอนกันและกันนะคะ
ค่ะ
เพราะพี่พี่เคยผ่านมาก่อน พี่ก็ต้องสอนน้องต่อไปก็คือเอาง่ายๆก็คือแพรวธิดาเป็นศิลปินที่อยู่เหนือดราม่ามาโดยตลอดตั้งแต่ดราม่าแรงๆในรอบนั้น
อืม ค่ะ
บ่เคยมีดราม่าใดเฮ็ดให้เพิ่นจมลงเลยแม่นบ่
แม่น ก็รู้สึกว่าพี่เขาก็แบบเข้มแข็งแล้วเนาะ เข้มแข็งแล้วทีนี้มาสอนน้อง
ค่ะ
น้องก็กำลังจะแบบเข้มแข็งตามไป เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเด็กน้อยอะเนาะ ถ้าว่าอายน่ะเด็กน้อยแหละก็ให้พี่สอนแบบเออเนี่ย พี่สอนทุกวันสอนนี้ก็เกิดความเข้มแข็งขึ้นมาเองแหละพี่น้องคะในเรื่องราวการโดนแบบโจมตีโดนบูลลี่โดนทุกอย่างนั่นแหละสารพัดอย่างเนาะค่ะ
ค่ะ การบูลลี่ ค่ะ ซึ่งก็อยากฝากสำหรับ user นี้เนาะในแอปต่อต่อนี่
อืม
ไม่ว่าคุณจะมาคอมเมนต์เป็นร้อยพันคอมเมนต์ทุกคลิป
อืม
ก็บ่สามารถให้ให้พี่แพรวธิดาน่ะถอดใจที่จะกลับไปตึกแหดำนาคือเก่าแล้วเพิ่นมาไกลแล้วจะสิไปบอกว่าไปด้อยค่าอ่าคนอื่นด้วยคำพูดของตนเองนั่นก็คือคำพูดที่บอกว่าเกาะกระแสเสียงบ่ดีลำบ่เป็นดีแต่เกาะกระแส
อืม อืม
เออ อันนี้คันคนเป็น เอฟ ซี ที่สิทราบว่าพี่แพรวธิดาไม่เคยเกาะกระแสใครเลยบ่เคยสิไปเอากับของไปอยู่ในแบบในเรื่องราวของผู้อื่น
ค่ะ
มีเพิ่นก็อยู่ของเพิ่น
อืม
ผู้จัดการก็อยู่ของเพิ่นคอยสนับสนุนกันต่อไปนะคะ พี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่าน ไม่ชอบก็ไม่สมควรมาคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ด่าเป็นระยะเวลาถึงสิบเดือนขนาดนี้
อืม
เออ เพิ่นเห็นว่าเพิ่นบ่เห็น
แม่นเห็นตลอดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
กะสำหรับมื้อนี้เนาะขอลาเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮานะคะ พี่น้องคะจะมาอัปเดตข่าวๆของนี่แหละ
ค่ะ
ทางหมอทีมงานหมอลำนี่แหละเนาะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ